แม่น
เอาเด้อเขาเด้ เอาไปสอยดาวเด้
อ๋อ ได้คาถาบทใดคือหยังคือท่านบ่ ชาลิสาไปขออนุญาตเจ้าอาวาสเพิ่นไปล่ะ
หันข้างนี่นะ เอาหมอลงไปซักมาไม่ขวดอะไรสัก ซักรอดเออนี่ก็ห้องคือกัน
มันนั่นเย็นตรง
ใส่อันสันคอบักโม่เนี่ยสัน
ปลาแดกนะ
เดี๋ยวมันจะร้อน
เอาจ้ำจ้ำจ้ำดู
จำจำเอ๊ะ
คุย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 
เห็นมือบังมือบัง
คุยเอาตอนน้ำแหน่
ก็มี แม่บ่ซีเรียสมื้อใดบ่ได้เข้าแม่ซีเรียสมื้อนี้เข้าก็ได้เงินก็ได้ล่ะ
โอ้
เป็นยุ่งเฮาบ่เป็นยุ่ง เฮาบ่เป็นยุ่งอย่าไปซีเรียส จำไม่
เนี่ยของแซ่บเนาะ บ่เป็นหยังเนี่ย
บ้านเฮาตั้งหลายปีแล้วนะเนาะจนเท่าสมือนี้จนเท่าปัจจุบันนะครับแฟนคลับแฟนเพลง ของเสียงจะล่อนกระหลายเด้อยินเสียงโฆษณาประกาศกล้อง ไปทั่วหมู่บ้านของเฮา เอิ้นพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาเบิ่งเด้อนะเอาขอบคุณขอบคุณกันแล้วกัน
แม่ขอทางไฟเด้อ ขอทางไฟนี่ เดี๋ยวสิบอกเสียงเวยเขามันนี่ดอกเขา
ไอ้หาพี่น้องว่าเพื่อนเราสร้าง
เออย่างเข้าไปในน่ะ
ขอบคุณขอบคุณ ผู้พี่น้อง อันมาแต่ช่วงให้ก็ไล่เห็นได้แม่เด้อ แต่ละคนก็ลืมคาถากัน
หลวงพ่อใหญ่หลอด
พร สุมพรถึงทาง มาทำทานเด้คนเฒ่ามาเอาบุญเด้อคุณแม่ ทั้งจิตใจอันเพียแพ้ เอากุศลดอกส่วนไกลแข็งแรงอยู่ดีดอกนอทาน ให้สำล้านไปนาสุขีสุขาเด้อพวกท่าน ผู้ทำทานมานี่พี่น้อง ฮอดเฮือน
พิธีปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถเป็นเสร็จพิธีอย่าลืมและอย่าพลาดวันที่4 ถึง 8 กุมภาพันธ์2พิธีทำบุญตักบาตรปิดทองฝังลูกนิมิตต้อนรับพระป่าสามัคคีพิธีแห่นาครอบหมู่บ้านพิธีบวชชีพราหมณ์พิธีบวงสรวงเทพ
ก็จะเอาให้เขาได้มาชุดนี้
มันได้ครับอาจารย์
มันให้มันทุกบ้านเด้อเฮา
ออกมาได้เลิกได้งามดี
กุดแฉะ กุด เอา รถเด้อ ออกจากบ้านกุดแชก็มาโฮมกันอยู่ทางออกบ้านก่อน
เย้ย
อ้าว ที่ไผที่มัน
หนองบัวไต้โคกกลางจะไปเล่นดิครับเนี่ย
อย่างน้อยตัวนี้ก็เฒ่าดอก
หนองบัวไต้โคกกลาง
แม่น
เอาเด้อ เขาเด้อ เอาไปสอยดาวเด้
อ๋อ
สอยดาวเด้ ได้ของเขา
ได้คาถาบทใดคือหยังคือท่านบ่ ที่
ขาหรือบ่ต้องห่วง เอาเขาเอามาบ่ท่านเลย
เอิ้นไปอันบ้านหนองบัวใต้เด้อบัดนี้
รอหนองบัวไต้ปุ๊บ เขาโคกกลางแบ่งออกสองสายครับ หมู่หนึ่งเขาโคกกลาง เหลือไว้จะสามคัน ในการเขาบ้านบกกับรถประชาสัมพันธ์คันหนึ่ง ประชาสัมพันธ์คันหนึ่ง เราปิกอัพสองคันเขาบ้าน
เขาจะเอาไปกินข้าวบ่
ต้องเข้าไปหนองสะพังก็ต้องค่อยออกมา
แม่นแม่น
เข้าไปหนองสะพังแค่สองคันก็พอแล้ว แม่น ตอนนั้นก็แพ้อยู่หนองบัวใต้
เออ
รถเสียง
เออ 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 ส้มผัก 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 ป่นไหม เออ แซ่บแท้ ชาลิสาไปขออนุญาตเจ้าอาวาสเพิ่นไปล่ะ เจ้ <laughs> เจ้ เพิ่นก็เคยไปแผ่ข้าวคือกัน ฉลองโบสถ์เพิ่น หวาน แกงในหม้อ แกงไส้บอนบ่
ไส้บอน
นี่อุโบสถบ้านลาดที่มาพักฉันเพล นี่เดินวัดเพิ่น งานวัดในเมืองวะ ออกฉันเพล อ๋อ ผลไม้วะ นี่ อ้าว ก็สิกินหวานก่อนกินข้าว เอาเลย <laughs> บ่ มันสิบ่อิ่มก่อนบ่ซั่นดอก
แกงบอนกินบ่จ้า
เอาเลย คนละถ้วยดอก เอาโลด
สองหม้อใหญ่ๆ เลยค่ะ
นี่มันนี่ห่อเด้อ ห่อกัดก้นนั่นดูด ยามมันเมียเด้ ห่อให้เพิ่นนะแม่ มันอัน ช่วงบ่ายๆ มันสิเมียเด้
ครับ ตามพยาบาลเลยบอกว่าบ้านทาราเขาจะมาแพ้เขาครับ เดี๋ยวผมส่งเอกสาร
ใช้สอดนี่วะ
พอดีกา พอดีกาอยู่ไหน
โอด โอดที่ส่วนละ
ฎีกานำพ่อผู้ใหญ่บ้าน
บ่เอาไปซองหน้าซองมาธรรมดาก็ได้
โอ้ อยู่หน้ารถ
แต่ว่าจะได้ใส่เพชรแล้ว ใส่เพชรแล้วค่ะ ใส่ใส่ละยาย
คันข้านี่นะ เอาหม้อลงไปซักเอาไปขวดอะไรกัน ซักรอด เออ ที่นี่ก็ห้องคือกัน
มันนั่นเย็นต้องโม่ใส่
ใส่อันสันคอบักโม่เนี่ยสัน
นี่โรงทาน โรงทาน โรงทาน
เบาหวานสิรถ
เอ้า พ่อใหญ่หลอด
บ้านเขามีสอนอยู่บ่ใส่
เออ เออ
เบาหวานสิรถ เพิ่มเบาหวาน แม่พยาการพี่นะ เอาพยาการนะ
โรงทานหวานแม่ย่า กับทีมงานมา โอ้ ของกันเนี่ยมาดังคักกันแน่สิ เป็นซื้ออยู่กันดังปานนี้
มา
สองถ้วย
อีหยังก่อน พ่อใหญ่ท่ออยากหมากเล็บแมวบ่
ช้อนหยิบเลยค่ะ ช้อนก่อน
ของหวานส่งขายดีเว้ย คนเมียมันต้องการหวานว่าได้เนาะ
โม่ก็มี หัวหน้าตำบล
<laughs>
คันถ้วยว่าพ่อไปซื้อถ้วยอีกได้อ นี่เด้ล่ะ
เออ ฉันเพล ฉันเพล ป๊าด ศาลาหลวงพ่อก็ยังใหญ่แท้ โอ้ เพิ่งเข้ามาทีแรก
ประเคนเอาบ่ครับ
เอา เคนเลยพ่อ ครับ สาธุ
จิโต สัพพะเวระมะณี กันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒา ปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
กินข้าวแล้วเตรียมเดินทาง
มาเด้อค่ะ กินบักส้มค่ะ
เอ้ย กินข้าวแล้วก็กินส้มต่อ
มาเด้อค่ะ
อ้าว ป๊าด แม่ยายกุ่นก็ยังกินหน่อยแท้ ก็ยังกินเหลือหน่อยแท้ เอ้า คือบ่กิน
เอามาทนไว้ถอยไทยเนาะ แล้วเข้า เทียนมามาเนาะ เทียนมาบ่ เทียนมาอยู่
ซองเบิดบ่
บ้านเฮาคือในหมู่สองลัง
เอ้า มันเบิดบ่ อ๋อ เออ ซั่นได้ไหมเนาะ คันแม่นนั่น คันแม่นบ่หมานนั่นก็ซีเรียสเด้เนาะ ผู้มาแผ่ก็ได้
ซีเรียสแม่
มันคือเป็นจั่งซั่นนี่
ได้จังหวะบ่ได้ อาจารย์สมควรว่า เอาเขาลงคือบ่ว่ากันนำในจักถุงเขาลักเขา เขาคือเหี่ยซาไส้เนี่ย เอาจักแล้วพระอาจารย์คือบ่นะพระอาจารย์ว่าพระกับเมียคือกัน
พระ โอ้ พระบ่นะ มีคนลักเขาอีกติ
เพิ่นว่าเขา
ไปมาขวดเปล่าใหญ่
พระอาจารย์ว่าจะได้เขาหลาย
ติ โอ้ บ่แม่นดอก เอา เขาบ่ได้ทอนให้เพิ่นบ่ ข้าวเจ้าข้าวหยัง
บ่ได้บอก
ติ
มันเป็นข้าวเปียก
อ๋อ ฉันเพลเสร็จกินข้าวเสร็จ ได้ออกต่อ ออกบอกบุญแผ่ข้าว ว่าจั่งใดคุณแม่
ชั่วเพื่อไปสั่งให้ห่างไกลกันตัวเจ้า ฮะ ทุกท่านมาท่านตับ เชิญหยิบจับดอกเงินทอง อยู่ถุงสตางค์แบงค์ใบแดงแดงเด้ ใบแดงแดงใบละ 10 ละ 5 พากันนั้นคุยหวาน ทานเท่าไรก็ได้บุญนานแน่ ให้พ่อตาดอกแม่ตู้นะทุกท่านไปฮู้ ที่ดอกคนเฒ่า อย่าแพงหลายกีตานี้ คันแม่นกายบืดหนีไปหน้าส่องบ่เห็นนี่ การทำบุญบ่แม่นการดอกเฮ็ดเล่นดีเลือดดอกหนักหนา บัดเขามรณะรถที่ต้อย
บ้านดอนเข็ม
แล้วมาฉีดยา
โอ้ย หมาเห่า เอาคนมาแผ่ข้าว เอา โอ้ คุย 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 ปลาแดกไหม
เดี๋ยวมันจะร้อน
เอา จ้ำ จ้ำ จ้ำดู
จ้ำ จ้ำ เอ๊ะ
คุย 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 คุย
บ่เห็น มือบัง มือบัง
คุยเอาตอนน้ำแหน่
ก็มี
แม่บ่ซีเรียส มื้อใดบ่ได้ข้าวแม่ซีเรียส มื้อนี้ข้าวก็ได้เงินก็ได้หลาย
เฮาบ่แม่นยุง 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 อย่าไปซีเรียส จำไม่
เนี่ยของแซ่บเนาะ
บ่ก่อนนี่
บ่เป็นหยังเนี่ย น้ำลายแตกนำ
แต่เด็กกินกันมาอย่างเดียว
แม่น แนวอื่นบ่เป็นหยังเนี่ย ปลาแดกบองเนี่ยมันทำลายกิเลสอีหลีเลย
ไปโคกไปป่ากับห่อข้าวกับแจ่วนี่แหละ
ปลาซิว ปลาซิว อำ
โอ้ย อำมาดิ เบิ่งคนเบิ่งเป็นล้านวิวมาดิ มาดิ มันอยากกินน้ำมันน่าเป็นตะม่วนนะ
มีว่าใจเย็นได้แล้วว่าได้ขอแล้ว
คือเขาหยังขวดขวดนึง
ว่าเขาใจเย็นอยู่
เนี่ยก็เป็นตะม่วนแต่กินกันแซ่บมาดิ กินข้าวปลา กินข้าวข้างล่างเนาะ
กินข้าวบรรยากาศแผ่ข้าว มาอีกแล้วพุ่น หลวงพ่อ โอ้ย ท้องฟ้าสดใสดีนะ
แดดดี
ลาวดีจากธรรมบทต้นเรื่อง
เอาจำคำใหญ่ๆ พระอาจารย์มาแล้ว
เอา ว่ามันนั่น คุณนายแหม่ม เอามาเพลนำเพิ่นแล้วก็เลยอยู่ต่อเลยแม่นบ่ อ๋อ ว่ามันโทรศัพท์ มันเอาโทรศัพท์ไว้ให้พ่อใหญ่เปียดนี่โทรไปนะ
เอาอีกเครื่องนึงอยู่เด้ล่ะพระอาจารย์
เต้
บางหนึ่งหันบ่ได้กินน้ำหมู่ครับ
เต้ เอา ต้องกิน มันต้องกินช่วงบ่ายตัว ปลาแดก ปลาแดก
ปลาแดกนะ
สีก สีก เอาบ่ายคำเขาดู
โอ้ย
เอาพาดคำเขาเลย เอาตอนมันพาดเลย
เดี๋ยวคอนเทนต์อะไรสอง
บ่เอาเข้าปากก็ได้หรอก
บ่เดี๋ยวคอนเทนต์ไป โอ้ย ใหญ่มา
โอ้ย มื้อนั้นบ่ได้คอนเทนต์เด้อ พญาหาหมอข้ามมาง่ายนึง
เออ
เจ็บขึ้นได้
บ่ว่าเดี๋ยวมัน
พระอาจารย์บ่ได้แว่ คือบ่แบกขึ้นรถจักสองถุงนะ
เอาไปจังใด
นี่แหละเอาขึ้นรถเลย แบกเขาแม่ยศแล้วเนาะ
โอ้ แบกเขาแม่ยศ โอ้ แม่ยศเอาให้แล้ว
ติ
บ่เอา บ่เอาเขาให้ เอาเขามาขายให้เขา
โอ้
เออ เพิ่นใส่ซองให้ 2,000
โอ้ โอ้ ก็ย้อนพญากุลีว่าแหละแม่ซั่นน่ะ ได้เงินใบพันคือกูบ่ เพิ่นพญากุลีว่าซั่นน่ะ
ยกเอาแม่พวกเจ้า
อนุโมทนากับแม่
จ้า จ้า
คุณแม่นางแม่ยศ สาธุไอ้คุณแม่นำ เพราะว่าสิได้ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นนะ
จ้า ไปเลยนะ ไปขายให้เลย
เป็นรถประชาสัมพันธ์เขา
แม่นรถประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะ
ต้องล่วงหน้ารถประชาสัมพันธ์
เอา สาธุแม่ยศ สาธุ สาธุ โอ้ สาธุ ถุงหยังก่อนแม่ ถุงข้าวใส่ข้าวสารมาให้คุณยายเฮาแหน่เร็ว อ้าว สาธุแม่ สาธุ <laughs> โอ้ แม่ออกเพิ่นทัน ฮะ บ่ พระอาจารย์ล่วงประชาสัมพันธ์มาเลยแม่ แม่ สาธุ สาธุ เอาถุงให้ยายแหน่เร็ว ถุงใส่ข้าวสาร
เงินไปพากันไปหาหลวงตาน้ำจ้า
เออ เรา เอา คุณโยมเนี่ยเพิ่นมาทานถุงปุ๋ยหนึ่งเลย เอา สาธุ อ้าว สาธุแม่ สาธุ สาธุ <laughs> โอ้
บ้านพระอาจารย์อยู่
วันที่ อย่าลืมเด้อ วันที่นี่ล่ะ ไปเอาบวชชีพราหมณ์เด้อแม่ วันที่ 4
นี่โฆษกประจำทั้งสองคน โอ้ย จันทร์ต้องรอ จำเฮียนเราบ่ได้ นี่กับท่านนายกนะครับผม จำบ่ได้ เฮียนอยู่ไสบุ รู้จักแต่ชื่อบ้าน เอา จะได้ก็ขอเรียนเชิญมวลมิตรผู้มีจิตเป็นไทยใจเป็นศรัทธานะครับผม มาร่วมบริจาค มาร่วมเป็นเจ้าภาพนำกันนะครับ บ่ว่าสิทานข้าวเปียกข้าวสาร หรือสิเป็นปัจจุปัจจัยนะครับ อันนี้ผู้ข้าก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษา คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ให้อายุวัณโณสุขังพลังเด้อ สาธุ
สาธุ ทิดเชียงจันทน์ <laughs> ทิดเชียงจันทน์ตั้งชื่อให้เราใหม่ละ ทิดเชียงจันทน์
เพิ่นบ่ได้เอารถมาเด้ค่ะ
ติ เอาเป็นหยัง
เพิ่นเอารถอันไปเช็คเบิ่งก่อนนะค่ะ
เอา มันบ่เป็นหยังดอก